กันเมื่อดีนะฮะกับน้องเองนะฮะ
เบส
เบสคุงนะฮะก็จะมาเล่นด่านซอมบี้ เล่นเกม Block Strike กับด่าน Zombie Survival part ที่3กันแล้วนะฮะ
อ่ะ
episode 3
4
3
4
3
2
3 2 เอาไปแล้ว
1 เฮ้ยบุ๊กรอด้วย
1เอาไปแล้ว
วิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ย ผมรู้ว่า ความสามารถพิเศษคือวิ่งเร็วนะครับ
กับเลือดเยอะ
แต่ เลือดเยอะนะครับ
รู้เป็นชา
มีระยะไกลไม่ได้ไม่มี
แล้วเรามีที่แฮกเกอร์ด้วยฮะเรามีที่ เนียนชิปชิป
ที่เนี่ยชิบหายเลยไม่ใช่
โอ้ยในที่เนี่ยกากเนาะที่ยืนเนี่ยกากไม่
ซอมบี้เห็นหมดนะ
เซียน โอ้ยซอมบี้แม่งนี่ ไม่เนียนซอมบี้แม่งเห็น
ครับเราเห็น เรามีที่ลับนะครับโอ้ย
ไล่ฆ่ามันเลย
เอาเป็นว่าฉันตาบอดดูไม่
ไม่ออก
แบบสิ
ว่าควยใหญ่ใจ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระหน่อยนะครับ
กว่า ควยของใคร อ้าว อ๋อข้างหลังมันไม่ตบอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันตาดูไม่
นะแล้วเย็ดเค
มันจะรอให้เพื่อนตายก่อนไปคนหนึ่งแล้วมันค่อยตบปะ
จริงดิ
อ่ะโบก
มาไป
ไป
ไอ้ที่เนียนที่เนียน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็ว
ไปไปไป
บุกไป
ไปไปไป
เร็วบุกคุณไป
ไปไปไปไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนรวยควายกัน
ทางนี้ เราไปทางนี้
เราไปทางนี้เราไปทางเนียน นะฮะนี่มาทางนี้
กระโดดมันอาจจะกระโดดซับซ้อนแล้วลับหน่อยครับแล้วก็เข้าไปทางนี้ เดิน
เข้ามาแล้ว
เย้
เนียนชิป
บุ๊กลองมองข้างนอกดิมันจะเห็นเป็นไม้
หรอ ว่าเนียนชิป ไม่ต้องออกไม่ต้องออกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่าตบอย่าตบอย่าตบอย่าตีเดี๋ยวเลือดพุ่ง จัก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 ฮอฮอฮอ
เอาลูกตีดูเลย
ฮอฮอฮอไอ้ซอมบี้มาซอมบี้มาอะ <laughs> เอกไม่เห็น
มองไม่เห็น
เดียชิว ว่าเป็นของสองคนสุดท้ายแน่เดี๋ยวเฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิง ให้แม่งควายไว้เว้ย
ดูไว้
เฮียฮาดี เฮ้ยต้องห้ามทำเสียงห้ามทำเสียงอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินอย่านิ่งอยู่นิ่งๆบอกให้อยู่นิ่งๆอย่าอยู่สอบตัวดิ
ไปเลย
อยู่นิ่งๆเรียกไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นชิบหายซอมบี้มาชิบหาย
ดูจะเดินตามตัวเอา ฟาดหัว
โอ้ยกระตุกกระตุก
รอปะรอปะรอปะ
ตุกชิปตุกชิป ไม่รอดครับเฮียไว้มันมีคนรู้อ่ะ
พวกตามหนูมาแล้ว
โอ้โหไม่มีคนรู้แล้ววะ
อ้าว บุ๊กหายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นำไปแล้ว
เดินด้วยเลยรอด้วยรอด้วย
อ้าวนะแล้วเย่
ไม่ต้องออกกำลัง
ไม่มีคนรู้ว่าเราอยู่นี่
เดี๋ยวถ้าสมมติเงินผมเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปแล้วก็เข้าใหม่มาแป๊บหนึ่งเลยอ่ะ
มันซื้อในเกมก็ได้ไม่ใช่
ซื้อไม่ได้
ช่างแม่ง
เอ้ย
เฮ้ยเอาที่เดิมที่เดิมที่เดิม คราวนี้มาปุ๊บยิงแม่งเลยนะ
มาปุ๊บยิงแม่งเลย
เบสมีปืนอัดเก็บเสียงนี่นะ
มีแต่เสียงมันอาจจะดังนะ
เบาๆไม่เป็นไร
มันก็ไม่ดังหรอกเรื่องจริงนะมันก็ไม่ดังหรอกว่า
ที่เดิมที่เดิม โหดัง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 
ดังเหรอ
เฮ้ยไม่ค่อยดังไม่ค่อยดัง
เราต้องตีซอมบี้ที่มันไม่ได้เปิดเสียง คือยากตอนนี้เสียงดังกว่า ครั้งนี้เราไม่ต้องสน ซอมบี้มาอะไรยิงให้อย่าให้เหลือ โอเค
เตรียม
นะครับ อันนี้ผมรู้ไปแล้วผมไปเปลี่ยนมาเป็นปืนแรกแล้วแล้วผมก็ได้อันใหม่เราไปเปิดกล่องมา
สกรีน
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบ
ไปโดนตบหัวอย่าเดินซ้อนกันดีโด
จะมาแล้วมัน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 มาแล้ว
จริงดิ จริงดิ
ตอนนี้นะครับเราเหลือ4คนสุดท้ายแล้วครับ
จริงดิ
ใช่ครับ
เออว่ะมาแล้วชิบหายเพนวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งกันจ้ะ
หัดวิ่งวิ่ง
รอดปะ
รอดครับรอด
ซอมบี้ตายปะ
ถามมึงดิครับ
เฮ้ยมันตามหนูอ่ะ
อาชิบหาย
เฮ้ยอย่า
วิ่งกลับดิรอ กูก็วิ่งหนีดิรออะไรแล้ว
ตอนนี้ซอมบี้บุก
ยังอยู่ที่เดิมเฮ้ยเว้ยอย่ามานะอย่ามา
อย่าแม้จะคิด
อ่ะมันไม่ได้มอง เชี่ยชิบหายชิบเอื้อ โอ้ยเฮียแม่งมีคนไม่มีคนรู้ว่ะ ไอ้ไดแมนเนี่ยเฮียแม่งรู้ว่าเรา รู้ว่าแม่งมีคนอยู่
ซ่อนที่ยืนกันไหม
เอาดิเอาดิ
แต่มันไม่มีที่รับแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ยืน
ไปตรงนี้ไงเอาเจอคนเว้ยได้เจอที่ลับ
ฮะ
เนี่ย เขาไม่ตายเนี่ยดูดิในกล่อง
เข้ายังไงอ่ะ
ไม่รู้อะแต่เฮียตีแล้วตบไม่โดน
ตรงไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาหน้า อ่ะฆ่าได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเขาหน้าเข้าอ่ะไอ้ตรงพวกตรงเนี้ย
เข้า
เนี่ยฟับคอยได้เฉยเลยไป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  ตามมาตามมา ตามมา ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ เอ้ย
ตรงไหน
ตามมาดิ เอ๊ะทางไหนวะจำไม่ได้
หนูว่าหนูไปทางอื่นดีกว่า
เอานี่ไง
ไม่ไว้ใจเหรอ
ไม่เขียรอดอ่ะ
ก็ดี
อ้าวที่เป็นซอมบี้ เป็นซอมบี้เฉยตู
มีกี่คนเป็นซอมบี้อ่ะ
5 คนมั้งถามได้ เบ็ดแม่งยิงสนั่นเลย
มันได้ยิงอ้าวใครยิงวะเนี่ย อ้าวใครวะเนี่ย บุกบุกบุกยิงยิงยิงอ้าว
ยิงอะไรที่ ยังที่
ไม่ใช่บุกไม่ใช่
เป็นซอมบี้ไปเป็นซอมบี้ หาใครไม่เจอตอนนี้ มีเจอจุดอ๋อนี่มานี่อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน นี่กล่องนี้มาเขาหน้ามาซ่อนตรงนี้ดีกว่า อย่างเงี้ยเนียนชิปอะพวกนอกอะไม่รู้เลยเนี่ยไปเฉียวเดินตอนนั้นเดินเฉียวเงี้ยฟุบ ไม่เอา ศรัทธา ไม่มีค่าอะไรกับฉันเลยสักนิด ในใจยังคิดว่าไม่มี อะไรต่างไปเบมก็เสียงดังเกินนะ เฮ้ยมันหายไปกำหนดว่าหาไม่เจอ เจอแล้ว ไอเบส jumping jack อยู่เลยเหรอ
ยิงยิง
ไปขอโทษครับโทษครับพี่ครับ เรียบร้อย เบสโดนแน่
ว้า
เบสคนสุดท้าย
ใครมาบอกแล้วหนูโหด
เจ้ มาตามพี่มาตามพี่มาให้ดูให้รู้
มานี่
ใครจะตามผมบ้างไปแล้ว มา ไปลงล่างนี้แหละ
หนูอยู่หน้าพวก
เฮ้ย เราไปทางไหนวะ นี่นี่นี่บล็อกนี้บล็อกนี้ วับเข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ด้วยกัน
โอ้โหมาอยู่ตรงนี้
อยู่กันเยอะๆไอ้เหี้ยอยู่บนมุงเลยสัตว์ เหี้ย10 กว่าคนเนี่ย10 กว่าคน
โอ้โอ้ซอมบี้มันฆ่า
ซอมบี้มาทีหมดเกลี้ยงเลยโอ้โหมามุงอะไรตรงนี้ โอ้โหแม่งมามุงกันไปหมดทุกคนเลยเฮ้ยใครกี้ใครวะเฮ้ยมันมีคนวิ่งเลยตาม
หนูฆ่าได้หนึ่งคนครับ
ไล่ฆ่าแม่ง ไล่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  ตันมุม หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนอะ หายไปไหนวะ อยู่ที่รับที่รับ นี่ไง ไอเบส อีเบสไม่รอดไม่รอด
อะไรหนูตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้วต่อหนูอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ อ้าวจำผิดกู ที่ไปมุงกันไหนที่ตายไปยกฝูงเลย
ไปวกไปที่เดิมอะ
เอาดิ ที่เดิมมันก็ตายอยู่ดีเพราะมันรู้อะเอาไว้ที่ที่แบบว่าเห็นเลยดีกว่า
เห็น
เห็นแต่ว่ามันมีคนไปเยอะอะ ได้ช่วยกันยิงได้เว้ย โอ้ยกระตุก ค่อยไปค่อยไปเว้ย
อ้าวเฮ้ยหนูเป็นซอมบี้
อ้าว เว็บเป็นซอมบี้จริงดิ อ้าวค้าง ไอ้เบสเป็นซอมบี้จริงเว้ยเฮ้ย ชิปกายไอ้เบสอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอขึ้นก่อน ถือว่าเป็นพี่น้องกัน
ขาดอีกหนึ่งคนครับ
ไอ้เบสใจะเย็นดี
มาแล้วนะ
โอ้ยลื่น เฮีย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สัตว์เฮีย ไม่น่าจะได้เป็นคนสุดท้ายสักทีวะ
ไม่มีวัน
จะร้องไห้ ไปดูที่ซ่อนก่อนดิ เดินไปเรื่อยก็เจอไม่เชื่อไง แว่ ไม่มีใครเลย นี่ก็ ที่ซ่อนอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยบุ๊กหนูมีที่ลับแล้วบุ๊กดู
เอ๊ะ เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยเขาหน้าพาไปด้วย
มาตามหนูมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงทางเนี้ย
เออมา
เฮ้ยมันมีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เอาซอมบี้มาได้ไงวะ
ซอมบี้ถือปืน บุ๊กตามหนูมา นี่
What the fuck ซอมบี้ถือปืน
นี่เข้าแล้วครับ ตรงนี้ เห็นหนูปะ
ไหนวะ ไหนไม่เห็น อ่ะที่เป็นซอมบี้
นี่ ลบ
<laughs> หลบหลบ
ภาพดูนะครับภาพดู เพื่อนเข้ามา เหมือนมี คน บุ๊กมองไม่เห็นเราแน่ครับ เราซ่อนนี้ มันเดินมาเมื่อไหร่เรายิงเมื่อนั้นเรารู้แค่นี้ครับตรงนั้นไม่ใช่
หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้
ต้องเช็คต้องเช็ค
ทางนั้นเราเลี้ยวแล้วเข้าไป
โอ้เจอคนเลย
มันจะเจอ หนูอุตส่าห์ใบ้ให้นะเนี่ยคนนี้เก่งนะ
เก่งเหรอตายแล้วเนี่ย
เก่งเก่งตอนเป็นซอมบี้ ก็ตียิงค่ะ หรอเฮ้ยบุกใกล้แล้วบุกใกล้แล้วตายแน่
เฮ้ยมีคน
โอ้ยโชคดี
ทำแม่งทำแม่งแฮะ ไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เกียรติ
เรียบร้อยจีจี
เกือบคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
จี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 
หนูเกือบคนสุดท้ายนะ
ลองคนสุดท้ายไปคนหนึ่ง
ก็แบบว่าตีกันอย่างนั้น เธอไปรอดแล้วนะ บุ๊กเห็นหนูปะ
ที่เดิมแม่งเฮ้ยห้ามเข้ามาใครเข้ามาเช่งพ่อตาย ไอ้เหี้ยเว้ยอย่าไอ้สัตว์
อยู่ด้วยกัน
อย่าต่อยอย่าต่อย
เอาเป็นว่าฉันอยู่คน
มาต่อยมายิงเลยนะ
โอเค
แล้วพี่ยิงเลยนะแล้วก็วิ่งไปเลยนะ
โอเคครับ
สติดีๆอย่ายกปืนมันบังหน้ากู ไอ้เหี้ยเวทเอาว่าไม่เห็น
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยซอมบี้มาวิ่งวิ่ง
ว้าโดนคนแรกเลย
เอื้อคนสอง
เดี๋ยวหนูออกก่อนนะ
ออกไหมอะ
เดี๋ยวไปซื้อขนมกินกัน
แล้วแต่เบส ฮะน้องเบสก็ได้ทำการออกจะเข้าใหม่อีก500 นาทีนะฮะ
มา
ตึ๊ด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 
อี
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ยุโรปปะ
เอเชียไม่ใช่ อะไรจำไม่ได้เหมือนกัน เบสจำแมปไม่ได้ แม่งไล่ฟาดหัวกันเว้ยไอ้เหี้ย
อียิปต์เอ้ย ยุโรป
ยุโรปเว้ย
ยุโรป
อียิปต์พ่องอ่ะ โอ้ยอย่าลื่นอะไรวะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โหไอเบสเป็นแน่เลย
เบสคือ
เบสสรุปยุโรปหรืออะไร
ยุโรป
เฮ้ยกูเข้าซ่อนที่เฮ้ยเบสใครเป็นซอมบี้เบสเป็นซอมบี้ปะ เบสห้ามให้เฮียเป็นคนสุดท้ายเถอะขอร้อง
ได้ แล้วทำแบบไม่รู้ไม่ชี้นะ
ไอ้เหี้ยเบสมาอยู่ใกล้กู ไอ้เหี้ยกระบอกปืนยาวชิบหายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ดูโคตรเดียนเลยค่ะ ไอ้เบสอย่ายิงนะอย่า
ไม่ยิงไม่อ้อหนูโดนยิงมากกว่า
มีคนนี่เป็นคน อยู่ที่
บุ๊กห้ามยิงหนูละกัน
เออได้มีเป็นคนอยู่ที่นั่นนะกำลังปีนอยู่นะ ห้ามฆ่าเฮียนะ ใครฆ่าพ่อตายนะ อย่าเพิ่งฆ่าใครดีกว่าเออ ได้ปะล่ะ
ให้บุ๊กซ้อนเสร็จก่อน
เออให้อย่าขึ้นไปเสร็จก่อนเว้ย เฮ้ยอ้าวมีคนเป็นซอมบี้แล้ว
ก็หนูกัดมันครั้งหนึ่งเพื่อนกัดครั้งหนึ่งคนละนิดคนละหน่อย
โอ้ยตกชิป โอ้ซอมบี้มาชิปเป้ง What the fuck โหแล้ววะ
ตาย มันก็เลยเป็นเรื่อง
ไล่ฆ่ามันทุกคนเลย หาจุดเนียนฮะ น่าจะเห็นจุดเนียนๆนะฮะเอาไปใช้ได้นะฮะ มาหา โอ้ยโดนยิงโดนยิง ยิงแล้วไส้เบี้ยว มนุษย์ชนะหนึ่งรอบ ยิงกูหาพ่อมึงเหรอมันกระตุกเฟ้ยสัตว์
มันยิงแรงเลือดเหลือ6นะ
ยิง โอ้ยเฮียรอดได้ไงวะเลือดเหลือ6ยิงกูที เออนั่นแหละ
บุ๊กเกิดได้ยัง
โอเคเกิดแล้ว
บุ๊กตามหนูมาเห็นหรือปะ
เห็นนำไปแล้วเนี่ยอยู่หลังมึงอะ
เห็นอยู่
พี่กายโหพี่กาย พี่กายโหดีนะไม่มีพี่เอ็มมา
รอด้วยวิ่งตามไม่ทัน เอ้ยเดินเฮ้ยหรือมันวิ่งวะ
เป็นเทลนะ เดิน
บุ๊กเห็นคนที่กระโดดอยู่ปะอยู่ข้างหลังบุ๊กอะ
ไม่รู้ไม่ชี้
งานหนูแซงแล้วครับ
มันน่าหันหลังเลย มอง ไปอีกหนึ่ง หรือเปล่า เอาเฮ้ย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ใครวะ
แค่คนนี้คนเดียวแล้ว
ลุมเอามาตกมันตกไล่ไล่ไล่
ไล่ไล่อือหืออือหือตวัดซ้ายตวัดขวาตรงหน้าถอยหลัง
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
เรากระโดดขึ้นแล้วมันกระโดดขึ้นมันกระโดดตามกระโดดตาม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วฟวดโจโต
จะรอเอสฆ่าว่ะเราไม่ใช่คนสุดท้าย
เหลืออีกคนหนึ่ง
ใครวะ เฮ้ยอยู่ที่ซ่อนหรือเปล่าที่ซ่อน โอ้ยขยับไมค์กันไมค์โดนปากโอเคเอาชนะ
ไม่เหรอไม่โดนปักแล้วทำไมหนูไม่ต้องใช้ไม้
ก็เบสก็ใช้ไมค์อันเดียวก็พอไง
อ๋อหนูพูดใส่ไม้ใช่ไหม
เออพูดอัดไมค์เฮีย
ตรงไหนอะบุ๊กเอาตรงนั้นเหรอได้
เฮ้ยไม่ห้าม
เดี๋ยว
ถ้าเข้ามาวิ่งไงนะถ้าให้ซอมบี้แม่งมาจ่อข้างหน้าวิ่งไงนะ
อะไรหนูไม่เข้า
อ้าวเป็นซอมบี้ <laughs> เออเบสไปซ่อนที่ตรงนั้นอะ
ไม่เอา
เออที่ไม่ฆ่า เบส
ไม่เอา หนูจะอยู่ที่อื่น อุ้ยตกที่พ่อ เอาเป็นว่าฉันนอนแล้วกัน
อ้าวไม่มีคนนึงกำลังจะฆ่าเลยแม่งออก
ว่า ไม่เอา
ว่าสุขได้มี
เธอก็สิ่งใด
ก็สุขได้
เอาเป็นว่าฉัน
เรียบร้อยไปหนึ่ง
นะ
ใครไม่ใช้ลูกโม่วะ โอ้เจ็บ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 
ยิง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 
กูเฮียเวท
ยิงยิง
สัตว์นักกินหมูคณะเลยดอก
เอาหาย หายไปไหน
อยู่ใต้ตีนมึงอะ
ยิง
คนเลยเลข111เลยเฮียเลื่อนเลย111แหว เอื้อแตก โอ้ยเฮียแม่งเป็น ผมแม่งเป็นกองทัพเลยว่ะ เอาไม่ขอไม่ขอ